สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่องแบงค์เอ๋ออีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปมาอย่างยาวนานนะ ชุดก็ ลบเปลี่ยนใหม่อะนะไอดีอะ เล่นแล้วก็เบื่อเล่นแล้วก็เบื่อ นะ นี่ก็มีชุดแค่นี้แหละไม่ได้เติม ไม่ได้แต่งตัวมานานนับแสนล้านปี แต่งตัวใส่ครี เห็นไหมวันนี้ก็จะมาโชว์ skill หน่อยนะ โชว์ skill อัดหัว อัดตัวก็ได้นะอัดตัว ดูกัน วันนี้ไม่อยากพูดมากเจ็บคอนะท่านผู้ชม บอกให้ skill อัดตัวเนี่ย ลดลงนะอัดหัวเพิ่มมา 1% นะ1% เลยนะ skill อัดหัวเนี่ย Hello guys โอ้โอ้โอ้มีคนเปิดไมค์แล้วเราต้องปิด ปิดปิดปิด นี่โชว์ skill เดี๋ยวอายุโอเคของแท้นะ เนี่ยอู้ x x x ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานก็มาทำท่านี้แหละมานับนานแสนล้านปี เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยิงหัว เฮ้ยอึ้งเหมือนกันนะเนี่ย
First blood.
โชว์เทพนิดหน่อยโชว์เทพนิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยคน
First blood.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่นี่นี่ไปฝึกซ้อมมายาวนานกว่า ประมาณฝึกซ้อมมาประมาณ1 นาที
Double kill.
อุ้ยยิงหัวแย่ครับ อันนั้นมันมูเลย นำหนูเลยนะ นี่จะไม่เล่นลูกซองแล้ว มันเกมเกินไปนะ ของจริงเขาต้องเล่นดีเซอร์ อัดตัวอัดหัวไม่ว่ากัน นี่นี่ นี่นี่ฝึกซ้อมไปอย่างยาวนาน ยาวนานกว่า1 นาที นาทีหนึ่งแบบอัดตัวล้วนอ่ะ พออีก1 นาทียิงหัวล้วน เล่นมัน แบบฝึกมา1 นาทีคือค่อนข้างที่จะนานกว่า ยาวๆ ที่มีคนอยู่ข้างบน เราตามมันอุ้ยเครื่องแหลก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  เพื่อน อุ้ยยิงหัวยิงหัวเห็นไหมเห็นไหม
First blood.
ใครเห็นอัดตัวนะไปว่าตาท่านผู้ชมฝาดเลยนะ ตาฝาตาฝา ทีนี้ยิงหัวล้วน บอกแค่ จะมีของแถม แต่ผมเห็นมันนะผมจะยิงหัวมันให้ดู มันอยู่ไหนวะ โอ้อะไรเนี่ย ยิงหัวโชว์สักหน่อย เราโยนระเบิดเข้าไปในบ้านเลยนะ เปิดเข้าระเบิดเข้าไปในบ้านนี้ เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง อย่าเพื่อนอย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Kill.
แล้วมันหมู โชว์ยิงหัวให้เด็กมันดู กูก็เด็กนี่แหละ